โอมชานติ วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง เดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสอง เราจะฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่า ลูกๆที่แสนหวาน ลูกนั้นคือวิยาสที่แท้จริง ผู้ที่ถ่ายทอดกีตะที่แท้จริง แล้วให้ความสุขกับทุกๆคน ลูกนั้นจะต้องศึกษาเล่าเรียนอย่างดี แล้วก็ยังสอนคนอื่นๆและให้ความสุขกับพวกเขา เราจะต้องศึกษาดี มีความสุขและให้ความสุขกับทุกๆคน คำถามของเมรีในวันนี้ อะไรคือจุดหมายปลายทางสูงสุดสำหรับที่ลูกนั้นจะเพียรพยายามไปถึง อะไรคือจุดหมายปลายทางสูงสุด ซึ่งลูกๆกำลังเพียรพยายามที่จะไปถึง คำตอบ การพิจารณาตัวลูกเองนั้นอยู่อย่างปราศจากร่างและพิชิตสำนึกร่างนั้นคือจุดหมายปลายทางสูงสุด เพราะสำนึกของการเป็นร่างเป็นศัตรูที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ลูกนั้นจะต้องเพียรพยายามเช่นนั้นที่ลูกนั้นไม่ได้จดจำใครอื่นใดนอกจากพ่อ ลูกจะต้องถอดร่างของลูกแล้วก็ไปหาพ่อ ลูกไม่ควรที่จะจดจำแม้นกับร่างกายของลูกนี่คือความพยายามที่ลูกจะต้องทำ ดังนั้นมันเป็นความพยายามที่ลึกล้ำที่เรานั้นจะต้องพิชิตสำนึกของการเป็นร่าง ซึ่งมันเป็นข้อสอบใหญ่ที่สุดสำหรับทุกคน สาระของคุณธรรมในวันนี้ จุดแรก จงตัดบ่วงพันธะทั้งหลายของลูกออกไปด้วยพลังของโยคะ แล้วจงเป็นอิสระลูกจะต้องไม่มีการติดยึดใดๆอยู่กับใคร เพื่อที่จะอยู่อย่างปราศจากร่างเราจะต้องไม่มีการติดยึดแม้นกับร่างกายของเราเองด้วยเช่นกัน จุดที่สองให้ทำตามคำสั่งทั้งหลาย ที่ลูกได้รับจากพระเจ้าอย่างเต็มที่ให้ศึกษาอย่างดีแล้วก็ยังสอนคนอื่นด้วย อย่าได้พิจารณาตัวลูกเองว่าเป็นคนฉลาดพรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกนั้นเป็นตัวของสำนึกรู้และก็พลัง และทำชีวิตของลูกนั้นให้เป็นโยคีที่ง่ายดาย ด้วยการหล่อเลี้ยงแห่งความรักของพ่อ ซ้ำ ขอให้ลูกนั้นเป็นตัวแห่งสำนึกรู้และพลัง แล้วทำทำชีวิตของลูกให้เป็นโยคีที่ง่ายดาย และด้วยการหล่อเลี้ยงแห่งความรักของพระเจ้า ดวงญาณทั้งโลกเรียกพระเจ้าว่าพ่อ แต่พวกเขา
But they
ก็ไม่ได้มาเป็นผู้ที่มีค่าต่อการหล่อเลี้ยงนี้ หรือการศึกษานี้ ในเวลานี้เท่านั้นทั้งวงจรทั้งหมด ลูกๆนั้นดวงญาณไม่กี่ดวงมาเป็นผู้ที่มีค่าต่อโชคอันนี้ รูปแบบทางปฏิบัติของการหล่อเลี้ยงนี้ก็คือการเป็นชีวิตโยคีที่ง่ายดายพ่อไม่สามารถทนเห็นสิ่งใดที่ยากลำบากกับลูกๆลำนั้นคือลูกๆเองผู้ที่ทำให้มันยากโดยการคิดถึงมัน ให้สันสกาของการอยู่อย่างเป็นตัวแห่งการจดจำออกมา แล้วลูกนั้นก็จะได้รับพลัง วันคติพจน์ในวันนี้เพื่อที่จะมีประสบการณ์กับสภาพไร้ความกังวลตลอดเวลาแล้วให้มีความคิดถึงดวงญาณและก็พระเจ้า เพื่อที่จะมีประสบการณ์กับสภาพของการไร้ความกังวลตลอดเวลาให้มีความคิดถึงดวงญาณและของพระเจ้าเท่านั้น อัจฉะโอมชานติ